ตัวที่ท็อปที่สุด แรงที่สุด ทุกอย่างคือที่สุด แต่งก็แพงที่สุดด้วยค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะโบวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะโบวี่เป็นที่ปรึกษาด้านการขายประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ แล้ววันนี้ตัวที่โบจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวสุดในรุ่นตัวนี้นี่เลยแพลตินัมนะคะ ตัวนี้ สามจุดศูนย์ นะคะ วี หก นะคะ ขุมพลังนะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้คือสุดในรุ่นของจริงนะคะ และเป็นรุ่นที่หายากมากๆ ที่ไหนไม่มีรถแต่ที่นี่มีรถให้แน่นอนค่ะ กับเจ้าตัวนี้นะคะแพลตินัม แต่ประเด็นของวันนี้โบไม่ได้จะพามาดูอะไร อยากจะพามาดู เขาเรียกอะไร inspire ในการแต่งรถที่มันแพงที่สุดหรูที่สุดจะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะด้านหน้ากระจังหน้า Ford นะคะ แต่ไม่ใช่กระจังหน้าที่มันธรรมดานะคะ เพราะเป็นกระจังหน้าที่เรา wrap สีแบบเกรดพรีเมียมด้วยนะคะ นี่เลยขอบขอบเป็นสีเทาแรมโบนะคะ ด้านในด้านในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถมากๆเลยค่ะ ดูแปลกไม่เหมือนใครดูหรูดูแพงมาพร้อมกับไฟหรี่สามจุดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ นี่เลยด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ได้ไฟตัวไฟตรงนี้เป็นไฟของ Stormtrak ให้ไปด้วยนี่เลยบอกเลยว่าหล่อเท่แบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มครอบไฟหน้าด้วยนะคะ ไฟหน้าอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือไฟหน้าแบบ matrix นะคะอ่ะแต่ความหรูความแพงความที่สุดของคันนี้มันยังไม่จบ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ นี่เลย เด่นๆของตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กเวกวิวแท้นะคะ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับยางโตโยไทป์นะคะ เป็นยางที่ ได้มาตรฐานคุณภาพสูงสุด และดู high-end แบบสุดๆนะคะ กับหน้ายาง สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็โช้ค Profender ลูกหมากกันโคลงก็เป็น Profender ด้วยนะคะ และนี่เมื่อกี้ข้ามไปตรงนู้นเลยตรงนี้นะคะเบรก Brembo นะคะ ยี่สิบเอ็ด แซด นะคะ ทั้งสองอย่างนะคะ เป็นสีแดงนะคะ คุมโทนตัดกับตัวรถนะคะ นอกจากจะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้แบบขั้นสูงสุดแล้วนะคะ ใส่ไปแล้วก็ยังดูเท่ด้วยค่ะ นี่เลย อ่า ยังไม่จบเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ นี่เลย ด้านข้างของตัวรถนะคะ เราก็ได้ใส่เบ้ามือจับกันรอยให้เป็นดำเงานะคะ ดูคุมโทนกับตัวรถนะคะ อ่า ใครมีอ c เซสซอรี่เยอะๆ หรือเล็บยาวๆแบบนี้นะคะ จับไปแล้วไม่เป็นรอยอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะ มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะ นี่เลย โซล่ากาดเราได้ติดฟิล์มโซล่ากาดรุ่น Black Phantom นะคะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเกรดแบบพรีเมียมขั้นสูงสุด ดำนอกสว่างในค่ะอ่าแล้วก็อีกหนึ่งจุดโบลืมพูดไปแต่ขอพูดตรงนี้ไปเลยนะคะ ว่าตัวนี้ได้ใส่ชุดแต่งของ เอ เค ซี ด้วยนะคะ เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี ทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ได้ไปแต่งทั้งหมดเนี่ยที่ร้านน้าแจ่มค่ะ เอ แซด ซี ใครที่เป็นสายแต่งรถนะคะ จะรู้ว่าใครที่ได้แต่งกับน้าแจ่มแล้วคือขั้นสูงสุดเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากออกรถแบบนี้แต่งแบบนี้ แล้วเป็นตัวสุดในรุ่นแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องโบวี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง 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 หรือถ้าใครอยากจะลองมาดูรถก่อนมาลอง test ระบบ test drive รุ่นไหนก็ได้นะคะ แจ้งน้องโบได้เลยนะคะ หรือมาที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย